สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชยาพรสุกเกษม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอสิ่งมีชีวิตในดาวเคราะห์ดวงใหม่นะคะ ชื่อว่าดาวอะซิดาราค่ะ มาจากคำว่า acid ที่แปลว่ากรด แล้วก็คำว่าเอราค่ะ เป็นรากคำจากภาษาละตินกรีกนะคะ หมายถึงสถานที่ค่ะ ก็เลยจะตีความรวมๆคำว่าเอซิดาราเนี่ยหมายถึงดินแดนแห่งกรดค่ะ โดยอุณหภูมิของดาวดวงนี้นะคะ มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส พื้นผิวเนี่ยเป็นกรดซัลฟิริกค่ะ ใช้เปรียบเทียบแทนกับน้ำในโลกของเราค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตที่เราพบในดาวดวงนี้นะคะ ก็คือชื่อว่า Acid Tree ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ มาจากต้นไม้ผสมกับมนุษย์ค่ะ แล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของโครงสร้างของต้น Acid Tree นะคะ จะเป็นโครงสร้างคล้ายกับพืชทั่วๆไปค่ะ โดยที่บริเวณ cell wall นะคะ จะมีเกราะโปรตีนเคลือบด้วย เอ่อ เป็นเกราะโปรตีนค่ะ ที่เคลือบด้วยซิลิก้า แล้วก็โบรอนเพื่อป้องกันการกัดกร่อนของกรดค่ะ ในส่วนของ cell membrane นะคะ เป็นจากโพลิเมอร์ที่ทนกรดสูงค่ะ เป็นฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งเกิดเองตามธรรมชาติของดาวที่เป็นส่วนประกอบของซัลฟิริกค่ะ ในส่วนของไซเลมนะคะ โดยปกติพืชทั่วไปก็จะใช้เป็นการขนส่งลำเลียงน้ำ แต่ว่าในต้น Acid Tree ค่ะ จะเปรียบได้กับเป็นเส้นเลือดค่ะ ซึ่ง เอ่อ เลือดของต้น Acid Tree เนี่ยทำมาจากกรดฟอร์มิกค่ะ เป็นตัวทำละลายที่ทนกรด แล้วก็ในส่วนของสมองนะคะ ของด้านความจำ ด้านการประมวลผลของต้น Acid Tree ค่ะ จะใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ในการส่งสัญญาณแบบคลื่นวิทยุที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ในการส่งสัญญาณเป็นรหัส แล้วก็สามารถคุยกันได้เป็นภาษาโค้ด ส่งเข้าสมองโดยตรง จะไม่มีการโกหก แล้วก็ไม่มีการปกปิดค่ะ ด้านการดำรงชีวิตของต้น Acid Tree นะคะ ในโลกของดาวดวงนี้ค่ะ จะไม่มีไฟฟ้า แต่ว่าจะใช้เป็นพลังงานเคมีกับพลังงานจากการปลดปล่อยของไอไอออนจากกรดในในพื้นของดาวดวงนั้นค่ะ มาใช้ในการดำรงชีวิตแทนใช้ไฟฟ้าค่ะ ต่อไป เอ่อ ในลำต้นพืชนะคะ ก็จะมีโฟลเอม ซึ่งโฟลเอมปกติเนี่ยก็จะใช้ในการลำเลียงสารอาหาร แต่ว่าสำหรับต้น Acid Tree นะคะ โฟลเอมเนี่ยจะใช้ในการดูดซึมพลังงานของปฏิกิริยาระหว่างกรดกับแร่ธาตุบนดาวค่ะ เป็นการ เอ่อ ดูดซึมสารอาหารโดยใช้กรดกับแร่ธาตุบนดาวแทนนะคะ และการสืบพันธุ์เพื่อมีชีวิตรอดของต้น Acid Tree นะคะ จะสังเกตได้ว่าต้น Acid Tree เนี่ยจะมีดอกไม้อยู่ข้างบนหัวนะคะ ซึ่งเมื่อถึงเวลาสมควรแล้วเนี่ยต้นแม่ก็จะ ปล่อยดอกไม้ออกมาแล้วก็ จะค่อยๆเจริญเติบโตเป็นต้นลูก ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ต้น New Acid Tree ต้นใหม่เนี่ยก็เหมือนกับต้นเดิมเลย โดยที่มันจะมีความรู้แล้วก็ความจำเก่าๆ จากต้นเดิมก็คือส่งต่อมาให้ต้นใหม่ได้โดยตรงเลย และก็จะเกิดเป็นต้น Acid Tree ต้นเดิมค่ะ แต่ว่าขนาดก็จะเล็กลงแล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็นวัฏจักรวนไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ